พ่อหนุ่มมาเดินสายอะไรเขาเนี่ย
ก็ทำทุกอย่างเป็นหัวหน้าวงไง มาถึงเราก็ต้องมาดูแลความเรียบร้อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเจ้าของวงยังไม่มา
อ๋อ
เจ้าของวงคือพี่นิน เราก็ต้องมาจัดการเรื่อง sound เรื่องเสียงเรื่องสายเขามาถึงปั๊บเสร็จปั๊บเราเล่นอะไรเลย
ร้านเดิม
ร้านเดิมร้านเดิมร้านเดียวนี่แหละ
โคโค่ลีมา
ใช่ปีละงานอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นงานเดียวกับครั้งที่แล้วไหม
คราวที่แล้วเปิดงานเปิดร้าน
อ๋อ
คราวนี้คือครบหนึ่งปี
ว้าว
ปีละครั้ง สบายละวงเรา
<laughs> วันนี้ทิปแน่นๆนะวะ
ฮะ
ทิปแน่นๆนะวันนี้
โอ้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูเลยวันนี้ต้องแบบเอาสักเพราะเดี๋ยวมีพ่อลบมาด้วยเดี๋ยวจะขูดติปจากพ่อลบนี่แหละ
อ่า เพลงละพันนะต้องมี
ต้องมีอะต้องมีอย่างไม่ได้ไม่ได้ต้องมีแหละปรากฏแบงค์ยี่สิบว่ะ
<laughs> เจ๊ก็ร้องนะเตรียม list มาประมาณกี่เพลงครับ
อ่าเล่นสองเบรกเบรกละชั่วโมงก็เบรกหนึ่งประมาณสิบ สิบเพลงน่าจะอยู่สิบสองเพลงเต็มที่ส่วนใหญ่วงเราเน้นคุย
แล้วก็ให้คนอื่นขึ้นมาร้อง
ก็ ใช่ให้คนเราเราลงไปกิน นี่แหละคืองานที่เราชอบมากที่สุดก็เนี่ยบรรยากาศร้านก็จะเป็นเป็น restaurant ร้านอาหารแล้วก็เป็นอาหารสเปนมีบาร์มีค็อกเทลมีเครื่องดื่มแล้วก็อยู่แถวร่องเมืองใครที่สะดวกมาทานก็มาได้แล้ว มีโรงแรมด้วยด้านบน ปุ๊บกินแล้วไม่ไหวพักด้านบนได้เลย
<laughs> ใช่เมาไม่ขับขับซูซูกิ
ใช่ อุ้ย
วิ
You drink don't drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน Suzuki Cause We Care เหนือความใส่ใจคือเข้าใจทุกรายละเอียด เป็นไง ไอ้แจ๊บไม่ได้กินกูหรอก
กำลังถามอะไรชื่อเพลงกันอยู่
เดินมาแบบแบงค์ๆเลยเนี่ย
อันนี้น้องมาทำอะไรครับเนี่ย
นี่อยู่ดีขอความ ฮะ
นี่มาทำอะไรครับ
มาดูแลท่าน
อ๋อ
คณะท่านคณะ
ใช่สิผมมาขอตามเขามา
สะดวกเข้ามา
สะดวกก็มา
ครับ
ดูคำพูดเขา
แต่ถ้าเป็นคนอื่นบอกรายละเอียดครบ
โอ้โห การ์ดเทิร์นอะเลี่ยมทองอะ
ถ้าเป็นพ่อ
โอ้โห
สะดวกก็มา
สะดวกก็มานะ
ก็ unsend ไปหลายอันด้วย
แรงนะเดี๋ยวนี้แรงเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไปเกาหลีกลับมานี่แรงนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ แรงแรง
คือมีเขาเรียกว่าดิวลับกัน
ใช่
ยี่สิบปีขาดตัว
ดิวลับก็คือดิวโดนั่นเอง
เฮ้ย
ฮะก็ดิวโรนโดไงเอาเข้ามาอยู่ในเกม
ว่า อ๋อแอบลับๆ
เออ
แต่ก่อนยังบอกโอ้ย เอฟ ซีออนไลน์
รักพ่ออย่างงู้นอย่างนี้
งานไม่ค่อยดี
เขาอีเกะกะแล้ว
อ่าไม่ work
เกะกะแล้วคือเก้าอี้นี่คือไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้
วันนี้ พ่ออยากขอเพลงเจไหมครับ
แม้วนะขอให้เขาเป็นคนดีก็พอ อย่าเนรคุณก็พอ ไม่หรอกเขาก็เป็นคนที่ไปได้เรื่อยๆอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพี่เกียร์มาก่อนนะฮะ เอฟ ซีออนไลน์
เขาจะเป็นแบบไหนใช่
โถ
เขาจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ไหมพ่อเนาะ
จานโถไอ้เกียร์
เอาไม่รู้นะพูดเองผมไม่เคยพูดเลย
ไอโนเกีย
นี่นะคนนี้นะ
ไม่ใช่กู
นี่นะ ไม่จะทำไมนะ
เอาอะ เดี๋ยววันนี้เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ๊ดำ เรามี เราเตรียมกับพี่นินไว้แล้วเตรียมกับพี่นินแล้วก็เตรียมกับพ่อลบไปแล้วเดี๋ยวพ่อลบก็จะสั่งเค้กให้ด้วย ก็คือจะ birthday เจ๊ดำ ฝากทุกคนด้วย
พ่อเอาด้วยไหมครับ birthday เจ๊ดำด้วยไหมครับ
โอ้แน่นอนเขาเกิดทุกวันอ่ะ จัดงานทีไรอะ birthday ทุกวันแหละเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจัดใหญ่
เฮ้ยมือกีตาร์
คำอะไรนะคำเฉย
มือกีตาร์
เป็นไง
คำเฉย คำเฉยๆครับ
มาแล้วมือกีตาร์ สวยกว่ากีตาร์อีกนะ
ขอบคุณมากที่ชมครับ
ไม่ใช่มึง
ขอโทษ
วันนี้พ่อลบขอเพลงอะไรนะคำเฉยๆ
คำเฉยๆแล้วอีกเพลงหนึ่งพิเศษแต่ยังไม่บอกครับ นะครับ
สวยแล้วไอเพลงพิเศษเนี่ยไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่การจราจร
เอาเอ่อช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ใช่ตำรวจจราจรไอ้บ้า
อ๋อ
เออ
ก็ช่วงนี้การจราจรติดขัด หกโมงเย็น
โอเค
อ่ะโอเค
แล้วคืนนี้พี่ตั้งด่านจับเจไหมครับ
อ๋อ
อ๋อตั้ง
เจ๊ น่าจะออกจากร้านไม่ได้
อ๋อแต่ยูดิ้ง
Don't drive Suzuki Cause We Care นี่เป็นไง
ร่วมสร้าง
ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความ
อ่ะผิดแล้วผิดแล้ว
เอ้ยแล้วอันนี้ของเอ้ยอ่ะดูดู
ขอดู
ฟังอ่ะ
ร่วมสร้างสรรค์ ความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยจากซูซูกิ
เออ
อันนี้อ่ะของแท้ของแท้อ่ะ
เหนือเหนือกว่าความใส่ใจคือห่วงใย
ผมเข้าใจทุกความทุกการต้องการ
นี่ไงโธ่เปิดโอกาสให้คุณแล้ว
ไอ้รอบหนึ่ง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  รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ไอ้นี่มันก็ได้พูดได้พูดแต่ เอ็กซ์ แอลเซเว่น
ร่วมสร้างความห่วงใยทุกความต้องการ
Hybrid ใหม่
นี่กูรวมมั่วเลยไง
ไม่ใช่
ติ๊ก TikTok หลุดแล้วนะ
ผมโป๊ให้พ่อไปเลยสองเดือน
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
เจ๊ดำปีนี้เกิดปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมครับ
ยี่สิบหกเท่าเดิมพ่อ
ยี่สิบหกนะครับก็ขอให้เจ๊ดำเป็นปียี่สิบหกที่มีความสุขสมบูรณ์นะครับแล้วก็ยี่สิบหกตลอดไปนะครับหลังวันเกิดนะครับ
ขอบพระคุณทุกคนนะฮะ สั้นๆตรงนี้เหมือนเดิม วันเกิดใคร ขอบคุณมากมาก ชอบอีกชอบอีก สวัสดีทุกคนที่โคโค่ลิมานะจ๊ะ วันนี้อยู่กับเรา Get Well Soul นะฮะ อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยๆอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา ก็คิดอยู่นะ จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Ba-ba-da, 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 ba-ba-da-da. I just don't wanna be lonely. Ba-ba-da, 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 ba-ba-da-da. I just don't wanna be lonely. Oh yeah, I'll tell you something. I think you understand when I said something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. กับวันเวลา กับฟ้าที่เปลี่ยนของบางอย่างก็เปลี่ยนไป วันเวลายิ่งนานเท่าไร ชีวิตก็เปลี่ยนทุกวัน แต่วันเวลาก็แพ้บางอย่าง เพราะบางอย่างไม่เปลี่ยนผัน ใจของเรากับความสัมพันธ์ สิ่งนั้นจะอยู่คงทน วันเวลาที่มันเปลี่ยนไป จะมีอะไรที่ดีไปกว่า ไปกว่าสายตาของเธอ ที่มีแต่ความเข้าใจเสมอ ให้กับฉัน ไม่เคยพบใครที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหว ยังได้พบเธอ อยากจะพบเจอก็เธอทำไมฉันเพ้อถึงเธออ้าวยังไม่เห็นเธอผ่านมา ยังไม่เห็นแม้แต่เพื่อนเธอ ฉันมารอตั้งแต่เช้าเธอรู้ไหมหากว่าวันนี้โชคดีได้พบกับเธอ คงจะไม่พร่ำเพ้อคิดถึงเธอคนเดียวเรื่อยไป ขอแค่เพียงเธอผ่านมา ขอให้เธอนั้นอย่าเพิ่งไป ขอฉันขอเพียงแค่พบเธอได้เจอก็พอ เฮ้ ก็ได้แต่เฝ้าดูก็เพราะว่าอยากรู้ว่าเธออยู่ไหน อยากจะเข้าไปอยากบอกว่าใจฉันเพ้อถึงเธออ้าวยังไม่เห็นเธอผ่านมา ยังไม่เห็นแม้แต่เพื่อนเธอ ฉันมารอตั้งแต่เช้าเธอรู้ไหมหากว่าวันนี้โชคดีได้พบกับเธอ คงจะไม่พร่ำเพ้อคิดถึงเธอคนเดียวเรื่อยไป ขอแค่เพียงเธอผ่านมา ขอให้เธอนั้นอย่าเพิ่งไป ขอฉันขอเพียงแค่พบเธอได้เจอก็พอ เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนดี ยวที่ใครก็เฝ้าฝัน ความใหญ่ก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีเท่าที่คิดว่าอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกันและฉันต้องทำไม่ได้คงมีสักวันแค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย วันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่มาเจอที่โคโค่ลีมาฝากโคโค่ลีมาไว้ด้วยแล้วก็โอกาสหน้าเจอเรา Get Well Soul กันใหม่ก็แล้วกันนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับมือแซกของเราหมวดเพชร มือกลองเราพี่อุ๋ย ครบแล้วสมาชิกมีแค่สองคนเนี่ย มือกีตาร์ของเราป้านิน และตัวกระผมเองนั้น สายันสัญญาครับท่าน เย้ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากสนุกมากๆนะฮะ ขอบคุณพ่อลบซูซูกิขอบคุณพี่เกียร์และทีมงาน เอฟ ที ออนไลน์ด้วยขอบคุณเอนาสปอร์ตเรดิโอด้วยขอบคุณไทยเบฟด้วย ขอบคุณห้างทองอะไรนะ อ่ะวันนี้พวกเรา Get Well Soul ลาไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะ พระเจ้าอวยพร God bless you เฮ้ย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  สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จบกันไปแล้ว
จบ สนุกมาก ทำไมมาจบ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
อย่าไปบอกอย่าบอกใครนะว่าได้ทิป ห้าร้อยยี่สิบอย่าบอกใครนะว่าได้ทิป ฮะโอ้ชิบหายแล้วตำรวจเห็นด้วย สองกระทงเลยกูว่า เออ
เป็นไงบ้างครับพี่เกียร์ เจเล่นดนตรีวันนี้
สุดยอดฮะ
ยอดนะครับเต็มสิบนี่เต็มสิบเลยไหม
เอาไปร้อยเอาไปร้อย
ร้อยนะ
เพราะมาก ชื่นใจมาก
เจ๊เล่าเป็นไงครับร้องเพลงพร้อมไหม
เพราะค่ะวันนี้ แบบดีมากเลยที่นี่อะไรนะร้านโคโค่ลิมา
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมาเล่นอีก
มี ข้างบนมีผับด้วยครับบอก
ผับตื้อๆเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ต้องไปดู
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
แต่เจ๊ก็เสียงเพราะอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ใช่
ร้อง
ยี่สิบกว่าปีไม่ไม่
ได้แกร้องเพลงจีบสาวจริงไหมพี่
จีบใครวะไม่รู้ดิ
ใช่ไหมเจ๊ร้องเพลงจีบสาวจริงไหม
นะ จริงกลางค่ำกลางคืนไม่ยอมนอนอ่ะดีดกีตาร์ไปจีบสาว
เรื่องเรื่องจริงใช่ปะ
จริง
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเล่นดนตรีสนุกมากเป็นการผ่อนคลายที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่เล่นดนตรีด้วยกันนานมากเลยนะ
ใช่ผ่อนคลาย ใช่ค่ะผ่อนคลายมากเลยนะคะพักหลายเพลงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชอบตรงนี้ค่ะ
นี่นี่นี่โอ้โหบลูเอยแจ๊สเอย
แต่เก่งไงเอาตัวรอดได้
เออเหรอ
เออใครใครที่คิดถึงพี่นินก็เนี่ยพี่นินก็จะมาโผล่ในช่องไอ้ดำนี่หน่อยเพราะช่วงหลังงานงานยุ่งมากอย่าว่าแต่วันนี้เลยที่เจอเล่นดนตรีเนี่ยไม่เจอมาต้องเป็นเป็นเดือนแล้วนะ
ใช่กลัว
แล้วก่อนก่อนสงกรานต์ก็ไม่เจอกันหลายเดือนด้วยเพราะต่างคนต่างยุ่ง
อืม ค่ะ
ใครคิดถึง
ไม่เกี่ยวกับกลัวยอดเพิ่มอะไรนะไม่ได้เกี่ยวนะคะยุ่งจริง
ไม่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  ไม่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  ใครอยากให้เพื่อนซีไม่มีซัว comeback คอมเมนต์เยอะๆกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเพราะเขาจะมีกำลังใจเวลาเห็นยอดวิวเยอะๆเขาจะมีความสุขแล้วแบบมีคนมาคอมเมนต์พี่นินสวยจังเลยพี่นินสวยกว่าเจ๊ดำซึ่งเขาก็ดีใจนะสวยกว่าเจ๊ดำเขายังดีใจเลยนะไม่น่าเชื่อนะ
ๆใช่ค่ะ ค่ะ
เออตามนี้
เออค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพี่นินได้ทางพี่นิน in Love เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ
นะโอเคตามนี้ไว้เจอกันกับเพื่อนซีไม่มีซัว comeback เมื่อไหร่อยู่ที่ยอดวิวคลิปนี้แหละ อืม
ก็ฝากไปกระซิบบอกซูซูกิด้วยนะคะ
อ่าว่าเข้าเข้าพี่นิน in Love ได้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่เอาเพื่อนซีไม่มีซัวไง
โอเค อ๋อ โอเคโอเคนี่ไงนี่ไง
ค่ะ อ่ะ
คุณพ่อครับ
โอ้โหอะไรจะโลกกลมขนาดนี้
คุณพ่อครับอุ้ยโลกกลมจังเลยคุยอยู่พอดีเลยมันยังไงเนี่ย
บังเอิญเนาะ
บังเอิญจังเลยพ่อตรงกลางเลยพ่อ
บังเอิญมากเลยเอาว่าไงครับ
ค่ะโอ้โหเรากำลังคุยกันเรื่องรายการพ่อก็เดินมา
กำลังคุยกันอยู่ นินแบบอยากจะกลับมาทำเพื่อนซีไม่มีซัวพ่อ
ก็ทำสิ
<laughs> ใช่
ใครว่าอะไร
ใช่พ่อก็ไม่ได้ติดตรงไหนนะ
เอ๊ะมันตามหลักตามหลักที่คิดไว้ในหัวเอาสิเดี๋ยวผมสนับสนุนเองมันไม่ใช่คำตอบนี้เอาใหม่ห้าสี่สามสองพ่อนินอยากทำเพื่อนซีไม่มีซัว comeback กลับมาสองคน
ถ้าทำคนเดียวอ่ะสนุกเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลยเนาะพ่อสนับสนุนเลยโอเคค่ะ
เต็มที่เลยคนเดียวใช่ รายการเนี่ยต้องมีองค์ประกอบคือต้องนินคนเดียวเลย
ใช่ที่ผ่านมายอดวิว
แต่เพื่อนเนี่ยไปหาคนอื่นนะครับเปลี่ยนบ้าง
ใช่ไหมคะโอ้ ต้องเปลี่ยนเนาะค่ะพ่อ
เปลี่ยนครับ
โอเคขอบคุณ
รับรองรายการรุ่งกว่านี้
โอ้คำแนะนำที่ดีเห็นไหมต้องเชื่อผู้ใหญ่
ไม่ผมเป็นตากล้อง ช่องนี้ด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่า
แต่
จริง
ค่ะ
ผมออกมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ๆรายการเนี้ยจริงๆอ่ะหลายๆอย่างเนี่ยยอด sub ยอดวิวไม่ขยับเพราะว่ามี องค์ประกอบยังผิดๆอยู่
ผิดผิดอยู่นะคะพ่อ
แต่มันมันฮวงจุ้ยมันผิดอ่ะ
ฮวงจุ้ยมันไม่ดีค่ะ
เออ
ต้องเปลี่ยนนะคะ
เอาของดำออกไปบ้าง
โอเค
นะครับ
นี่จะได้ดูผ่องขึ้นใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเพื่อนซีไม่มีซัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ซีรีส์ใหม่
ในเวอร์ชั่นที่เป็นน้องนินคนเดียว
เป็นพ่อกันพี่นินก็
ใช่
อ่ะก็ได้ก็ได้
ขึ้น ได้ครับ
อ่าโอเคโอ้โห
ยินดีถ้างั้นโอเคสปอนทั้งปี
ถ้ามีถ้า
ก็ใช่
โอเค
มีพ่อ
สิใช่สิอิน
โอเค
influ หน้าใหม่ท่านหนึ่งนี่